สวัสดีค่ะ วันนี้พบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้ทักทายกับคุณยายศรีไพรหน่อยนะคะ อากาศตอนเย็นๆบรรยากาศตอนเย็นนะคะดูค่ะ ทักทายทักทายดูอันดา ยายศรีไพรล้างน้องหรือเปล่าเนาะฮะ ยายศรีไพรนะคะ อาบน้ำ ทักทายกันหรือเปล่าฮะ นี่ค่ะยายศรีไพรเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่น้องอันดา ได้คุณยาย ไหน ทักทายกันหรือเปล่าวันนี้ฮะ ดีกันจับมือจับมือกันเอาดมกลิ่นนะคะ ดูอันดา อันดาไปเตะตียายทำไมฮะ อันดา ทักทายกันก็ได้ลูกเออดูคึกคักมากเลย เจอคุณยายสีไพรนี่อันดาคึกคักมากเลยดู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  ฮัลโหลเอ้ยฮัลโหล
ฮัลโหล เบนจรัต
นี่ค่ะฮัลโหลนี่ค่ะ ทักทายก่อนวันนี้ ดูอันดาเจอเพื่อนใหม่ไม่ได้ คึกคักใหญ่เลย เจอคุณยาย คุณยายไม่สนใจ อันดาเอ้ย ว้าว ว้าว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ ยายเราอะไรเนาะเรากล้วยหรือเปล่า <laughs> ยังไม่ได้ไปนะคะ คุณยาย ลงหลังเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนน้องอันดาก่อน เพื่อนๆลงไปหมดแล้ว
Ob du das wirklich fair findest.
Ja, nein, wieso nicht?
Nee, aber ob du solche Spiele rein und schaust mal an, wie das er.
ยายสีไพรอยู่นู่นแล้วนน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
Dankeschön, guck mal, er will raus, ne? Er kann aber nicht. Soweit er kann.